เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ว่าร่างกายเรามันจะยังไงแต่ว่าถ้าหลังคลอดมันจะดีขึ้นใช่ไหมแบบอาการพวกแบบอึดอัดพวกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่ามันจะ แผลมันก็ไม่น่าจะเจ็บมากหรอกมั้ง อันนี้คือหนูไม่รู้ไงแต่หนูอาจจะพยายามว่าหลังคลอดหนูจะต้องทำงานทั้งนั้นตาย ถ้าไม่ทำงานถ้าอยู่อย่างเงี้ย พยายามลุกทำงานให้ได้เร็วที่สุดอะ คือแบบไม่รู้ไงว่าคลอดแล้วจะเจ็บแผลหรือว่าจะยังไงคือไม่รู้เลย แต่จะพยายามต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้เท่านั้น ยิ่งตอนเนี้ยก็แบบ ก็บอกตัวเองว่าต้องทำให้ได้ต้องลุกมาทำงานต้องลุกแต่ตอนเช้าก็ลุกยากตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับตอนกลางคืนก็ไม่ได้อย่างเงี้ยกลางคืนก็กว่าจะหลับก็ตีหนึ่งตีสองทั้งท้องแข็งทั้งไม่รู้จะนอนท่าไหนเปลี่ยนท่า แผลผ่า5 วันก็สบายใช่ไหม คือกะว่า จะคลอดเองแต่ว่าคือหนูไม่รู้ว่าถ้าคลอดเองอ่ะมันจะต้องนานแค่ไหนกว่าน้องจะคลอดถ้าน้องคลอดเร็วก็ดีแต่ถ้า38 สัปดาห์แล้วน้องยังไม่คลอดหนูอาจจะผ่าออกนะทุกคนเพราะว่า หนูก็รีบอ่ะ <laughs> หนูรีบแบบอยากคลอดเร็วเพราะว่าหนูอึดอัดแล้วหนูทำอะไรไม่ได้เลยแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ หนูเสียเวลามามากแล้วอย่างเงี้ยหนูอยากทำงานให้ได้แบบเร็วๆอ่ะ
ถ้าคลอดเองจะทำงานได้เร็วมาก
คืออยากทำงานไง อยากทำงานมากอยากแบบ คือพอหนึ่งวันอย่างวันเนี้ยคือหนูไม่ได้ทำอะไรเลยหนูก็รู้สึกแบบ ไม่รู้อ่ะเป็นคนทำงานมาตลอดตลอด เลยอ่ะแล้วแบบ พอไม่ได้ทำอ่ะมันจะรู้สึกผิดกับตัวเองมันจะรู้สึกแย่มันรู้สึกดิ่ง ไม่รู้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเป็นโรคหรือมันเป็นอะไรก็แล้วแต่มันคือเรียกมันไม่ถูกหรอกแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะแบบไม่มีค่าอะไรเงี้ยมันอาจจะดูแบบคิดมากหรืออาจจะดูนี่นะแต่ว่ามันเป็นจริงๆแล้วมันรู้สึกผิดแล้วมันดิ่งกว่าเดิมด้วย มันดิ่งกว่าตอนแบบมันดิ่งกว่าตอนที่เราทำงานได้คือหนูเป็นคน energy เยอะแล้วต้องทำงานตลอดไงแล้วพอ หนูไม่ได้ทำอ่ะหนูจะรู้สึกแย่กับตัวเองหนูจะรู้สึกผิดแล้วหนูจะรู้สึกแบบ หนูหาเงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ปกติมันต้อง39ใช้คำว่าเสียเวลาในการท้อง ไม่ได้หมายความว่าเสียเวลาในการท้องหมายความว่า คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคลอดเร็วก็ดีหมายความว่าคลอดเร็วตามกำหนดอะตามกำหนดแล้วถ้าได้คลอดแล้วมันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า แบบนานๆไปหรือเราไม่ไหวหรือเราอึดอัดอย่างเงี้ยเราก็ควรจะผ่าออกไงทุกคน ผ่าทั้งสองท้องสบายมากฟื้นตัวเร็ว1 วัน เอาลูกเข้าเต้าได้เลย ใช่ไหมแต่คนก็บอกว่าฟื้นตัวเร็วก็มี เด็กครบไม่มีปัญหาหมอนัดผ่าไม่ต้องรอเจ็บท้องสำหรับเรานะผ่าคลอดเจ็บที่หลังแผลกว่าจะหายคลอดเองเร็วที่สุดเอาที่สบายใจ ใช่ใช่ เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะที่เราคิดแบบนี้ ก็จริงอ่ะมันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งแหละแต่กว่ามันจะผ่านไปได้ไงทุกคนกว่ามันจะผ่านไปแต่ละวันที่แบบ เป็นวันที่ผ่านไปหนึ่งวันโดยที่เราไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยอ่ะมันรู้สึกแย่ซึ่งหนูไม่เคยเป็นความรู้สึกนี้ หนูไม่เคยเป็นความรู้สึกนี้เดี๋ยวหนูวาดเนี่ยแล้วแบบกลางคืนอย่างเงี้ยอยู่ๆก็ร้องไห้อยู่ๆก็แบบร้องไม่หยุดอย่างเงี้ยมันคิดมากไปหมดมันดิ่งไปหมดเลยอ่ะ แล้วหลังคลอดอ่ะไม่รู้จะเป็นยังไงคือไม่รู้ว่าจะต้องไปหาหมอหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวจะปักตะกร้าให้นะ โอ้ไม่ทันแล้วลืมดูอ่ะวันนี้ให้ราคาวิซีกับคอลลาเจนจากราคา390เหลือ299แต่ว่าเดี๋ยว2 ทุ่มตรงนะคะตอนนี้2 ทุ่ม 59ยังกี่โมงแล้ว
ทุ่ม59
ทุ่ม 59หนูลืมปักตะกร้าโทษทีใครอยากลองวิซีกับคอลลาเจนสูตรบูสต์ผิวนะคะกดจิ้มเอาเลยจากราคา398ถ้า2 ทุ่มตรงน่าจะได้100กว่าบาทเพราะว่ามันลด 50%
199นะ
2 ทุ่มตรงน่าจะได้100กว่าบาทได้2กล่องนะได้ทั้งวิซีและคอลลาเจนนะคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ถามนี่ได้ไหม ของเขาไม่ได้
ก็อาจจะไม่ได้เพราะว่ามันก็แล้วแต่วันนะ ทุกคนรอดูราคาหน่อยมันได้เท่าไหร่ หนูลืมขายของหนูพูดนานไปหน่อยก็ไม่มีใครบอกเวลาตัวเองก็ไม่บอกเวลาเขา
ไม่ได้299ราคาลดเนาะ
โอ้แต่ 299ก็คือถูกแหละทุกคนจากราคาปกติ398นะคะเหลือ299อย่าคิดเยอะพี่ก็ฟื้นเร็วอาทิตย์เดียว หนูรู้ทุกคนว่ามีผลกับลูกแน่นอนคือตอนแรกอ่ะหนูแบบ หนูอ่ะก็มีหนูกินยาซึมเศร้ามาเป็น2 ปีกว่าเลยนะแล้วหนูก็คิดว่าหนูยังมีไม่ได้ แต่สุดท้ายพอมีเขามาแล้วเราก็ต้องอดทนกับทุกอย่างนะทุกคนแล้วก็หยุดยา
ลองเตือนนะ
แล้วก็หยุดกินก็เลยแบบอารมณ์มันก็สวิงธรรมดาแต่ใช้ชีวิตอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ก็ดีแหละจริงๆแล้วก็พอแบบ พอคลอดแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องไปหาหมอต่อเพราะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยชีวิตร้องไห้ ก็มีดีบ้างบางช่วงแต่บางช่วงก็คือแบบถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีเลย ถ้าคนเป็นถึงจะรู้ถ้าคนไม่เป็นก็จะคิดว่าแบบ มันเป็นที่ตัวเองอะไรเงี้ย แต่ตัวเราเองอ่ะเราพยายามมากแล้วหนูคิดว่าหนูพยายามมา9 เดือนนี่หนูแบบ หนูเก่งมากอ่ะที่หนูแบบผ่านโรค อีพวกนี้โดยที่ไม่กินยามาได้อ่ะ แต่หนูก็ไม่รู้นะว่าหนูยังปกติอยู่หรือเปล่าทุกคนก็ดูอารมณ์หนูขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวันสิ คอลลาเจนกับวิตซีหมดเหรอ เขาบอกว่ามันหมด
เพิ่งหมดตะกี้มั้ง กดได้เลยละ
เห็นลูกก็จะดีขึ้น แล้วก็ชอบคิดไปก่อนชอบคิดไปเองถูกต้องพวกเรื่องแบบคิดอนาคต กลัวนู่นกลัวนี่กลัวอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สวดทุกวันค่ะสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน สวดเสร็จก็ร้องไห้เหมือนเดิม แต่สวดทุกวันนะหนูสวดทุกวันเพราะว่า ก็ต้องสวดทุกวันอะ ก็รู้สึกว่าต้องสวดทุกวันแล้วก็ เป็นแบบเหมือนอธิษฐานไว้ด้วย ต้องปรึกษาหมอนะคะถ้าไม่ไหวหลังคลอด ยังไม่คลอดยังเป็นเลยคุณพี่คือทรมานมาก